สวัสดีครับ ผมทนายกิตติพันธ์ ปฐมชัยเกียรติ ได้รับอนุญาตว่าความทั่วราชอาณาจักรไทย และได้รับอนุญาตจากกระทรวงยุติธรรมแห่ง สปป.ลาว ให้แปลกฎหมายภาษาลาวเป็นภาษาไทยนะครับ วันนี้วันที่ 7 มกราคม 2565 เวลา 17 นาฬิกา 20 นาที ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศไทย คลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการรีวิวนะครับ แต่เป็นการรีวิวได้นะครับ เป็นการรีวิวได้ แต่ต้องกลัวนะครับ รีวิวได้ แต่ต้องกลัวนะครับ พอดีสืบเนื่องจากที่ว่าผมกลับมาจากข้างนอกนะครับ มาเปิดคอมพิวเตอร์จะทำงานต่อนะครับ พอดีเห็นหัวข้อข่าวเนาะว่ามีทนายท่านหนึ่งเผยรีวิวได้ไม่ต้องกลัวนะครับ ทีนี้ข่าวก็คือข่าวนะครับ กระแสข่าวสายข่าวมันมาหลายๆ ทางเนาะ แต่ทีนี้คือเราก็เลยพูดหลักๆ ก่อนนะครับว่าการรีวิวนั้นเนี่ยนะ รีวิวได้นะครับ ถ้าการรีวิวเนี่ยเป็นการกระทำโดยสุจริตและเป็นเรื่องจริงนะครับ <coughs> ทีนี้ตามหัวข้อข่าวเขาบอกว่า มีผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ ไปปรึกษานะว่ามีการโพสต์รีวิว และก็ได้รับหนังสือแจ้งมาจากโรงแรมว่าคุณไปโพสต์รีวิวอย่างนั้นทำให้เขาเสียหายนะครับ ทำให้เขาเสียหายก็เลยเรียกค่าเสียหายมาจำนวนหนึ่งนะครับ จำนวนหนึ่ง ทีนี้ <coughs> เราก็ต้องดูข้อเท็จจริงก่อนนะครับว่าถ้าการรีวิวนั้นเนี่ยนะเป็นการรีวิวได้ ถ้าเรารีวิวโดยสุจริตนะครับ และเป็นการรีวิวที่เหตุการณ์ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ขาดช่วงนะฮะ ไม่ขาดช่วง เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ถ้ารีวิวยกตัวอย่าง รีวิวไปพักมาต้นเดือน ไปรีวิวกลางเดือนหรือปลายเดือนนะครับ ไอ้อย่างเงี้ยถือว่าไม่ขาดช่วงนะครับ ถือว่าไม่เป็นการขาดช่วง ก็สามารถที่จะรีวิวได้นะครับ ซึ่งมันเป็นข้อเท็จจริงที่เราไปพักมาเดี๋ยวนั้น ขณะนั้นนะครับ การบริการดีหรือไม่ดี เราก็ว่ากันไปในขณะนั้นเดี๋ยวนั้นนะครับ แต่ถ้าข้อเท็จจริงมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ถ้าข้อเท็จจริงมันเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตามข่าวบางข่าวเขาก็จะมีข้อเท็จจริงที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ อย่างข่าวหนึ่งเขาบอกว่า ผู้หญิงท่านเนี้ยนะ ไม่รู้จริงหรือไม่นะครับ ตามข่าว ถ้าข้อเท็จจริงนะ ถ้าข้อเท็จจริงเนี่ยบอกว่าไปพักมาปี 63 นะครับ และคุณมาโพสต์เอาปี 64 ธันวาคม รีวิวว่าการพักเป็นยังไง เป็นยังไง อย่างเงี้ยมีปัญหานะครับ เป็นการรีวิวได้นะครับ แต่มีปัญหานะครับ ต้องกลัวนะครับ มีปัญหา เพราะมันต้องกลัว เพราะอะไรอะฮะ ปี 63 เนี่ยนะ ช่วงนั้นที่เราไปพัก ทางโรงแรมอาจยังไม่มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงรูปแบบ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวบางแห่งอย่างเช่นโรงแรมนี้ที่เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยต้องมีการพัฒนาอยู่ต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับถ้าเราไม่มีการพัฒนาเลยเชื่อได้ว่านะคนที่ไปพักแล้วเนี่ยเขาก็จะไปพักที่อื่นนะครับเขาจะไม่พักที่นี่ฮะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเรื่องรูปแบบนะเปลี่ยนแปลงใหม่เพื่อที่จะดึงดูดคนเข้ามาแต่ถ้าเข้ามาพักแล้วก็ยังเหมือนเดิมปีหนึ่งผ่านไปก็ยังเหมือนเดิมไอ้อย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากจะมาพักนะครับเขาก็อยากจะหารูปแบบใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคนที่ไปพักปี 63 และคุณมาโพสต์รีวิวในปี 64 นะครับมีปัญหาแน่นอนต้องกลัวนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ มันทิ้งช่วงนานเกินไปนะครับถ้าเราไปโพสต์ลักษณะนี้เนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับรีวิวอย่างเงี้ยมีปัญหาแน่นอน นะทำให้โรงแรมเขาเกิดความเสียหาย แต่ถ้าพูดถึงว่าในปี 63 นั้นเนี่ย ระดับดาวของเขาสมมุตินะครับระดับดาวของเขาเราให้6เราให้3แต่พอมาปี 64 เดือนธันวาเนี่ยระดับดาวของเขามันเหลือ2ทั้งข้อที่จริงมันก็เหลือ2ด้วยไอ้อย่างเงี้ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วโรงแรมเขาไม่ว่าหรอกไอ้เงี้ยคุณโพสต์ไปโพสต์ไปเลยโพสต์ให้เขาดีฮะแต่ข้อที่จริงมันไม่ดีอ่ะโอเคเขาไม่ว่า แต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าข้อที่จริงเขามันดี และเราไปโพสต์ว่ามันไม่ดี มีปัญหาแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผู้ที่รับฟังหรือผู้ที่เสพข่าวนะครับก็ต้องฟังด้วยนะครับว่าเฮ้ยถ้าการรีวิวเนี่ยนะถ้าคุณไปพักปี 63 แล้วคุณมารีวิวในปลายปี 64 เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมนะครับเป็นไปได้ไหมถ้าเราไปโพสต์ลักษณะนี้เนี่ยแน่นอนนะครับมีปัญหาแน่นอนทางโรงแรมเรียกค่าเสียหายเราได้นะครับและอย่าลืมนะครับถ้าเราไปโพสต์ลักษณะนี้เนี่ยพรบคอมมาตรา 14 วงเล็บ 1นะครับมีโทษหนักเหมือนกันนะครับผมทำให้บิดเบือนข้อเท็จจริงไปนะครับทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เขามีความคิดเห็นเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ถ้ายังไงก็คือรีวิวได้นะครับแต่ต้องกลัวถ้าข้อเท็จจริงเป็นอย่างที่ผมพูดมานะครับขอบคุณมากครับ